น้อยอกมองใจ น้อยอกมองใจ บ่มีไผเต้า เมื่อเปิ้นบ่ยอมฮักเฮา เปิ้นมาจุเฮาเหมือนจุหมาน้อยขึ้นดอย
ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศครับ
ค่ะสุจิตาพิเคราะห์ค่ะนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการค่ะ
ครับวันนี้ เราทั้งสองนะครับได้เดินทางมาที่บ้านสะพานงามนะครับตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาครับวันนี้น้องนุ้ยกลิ่นไอของปีใหม่เมืองหรือว่าประเพณีปีใหม่เมืองยังไม่จางหายนะครับยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะวันนี้เรามาที่
ค่ะ
บ้านสะพานงามแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านของท่านสมหมายสุพิธรรมนะครับท่านอดีตท่านพนักการจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็ยังมีอดีตอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านได้มาอยู่ณที่นี้ด้วยก็คือท่านสมศักดิ์สุทธิสารนะครับท่านอดีตพัฒนาการจังหวัดพะเยาอีกเช่นกันนะครับทั้งสองท่านเป็นผู้มี พระคุณนะครับ ของชาวเลือดเนื้อชาวพนามชนทุกท่านนะครับก็น้องนุ้ยครับทั้งสองท่านนี้มีท่านได้เป็นดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานจังหวัด นานแค่ไหนครับ
ค่ะท่านแรกนะคะนายสมัยสุพิธรรมค่ะก็ดำรงตำแหน่งพัฒนาการจังหวัดพะเยานะคะตั้งแต่พ.ศ. 2503ตั้งแต่พ.ศ. 2528 ถึงพ.ศ. 2532 ค่ะรวมระยะเวลา 5 ปีค่ะแล้วอีกท่านหนึ่งนะคะคือนายสมศักดิ์สุทธิสารนะคะพนักงานจังหวัดพะเยาเช่นกันค่ะก็ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 ถึงพ.ศ. 2544 ค่ะรวมระยะเวลา 3 ปีค่ะ
ก็ถือได้ว่าทั้งสองท่านนะครับเป็นผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับพวกเราชาวพัฒนาชุมชนนะครับทั้งสองท่านท่านได้บุกเบิกงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาเป็นแบบอย่างที่ดีสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดพะเยาเป็นอย่างยิ่งครับและก็ในโอกาสนี้นะครับท่านณัฐยพรศรีสุบรรณท่านพนักงานจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยทีมงานนักวิชาการของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอและก็ท่านพนักงานอำเภอ ทุกอำเภอนะครับวันนี้เราได้มารวมตัวที่นี่เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีโดยมารดน้ำดำหัวตามประเพณีของ พื้นเมืองล้านนาของเรานะครับ
ค่ะซึ่งในสถานที่แห่งนี้นะคะก็คือบ้านของ นายสมัยสุพิธรรมค่ะก็ บรรยากาศนะคะก็ร่มรื่นไปด้วยดอกไม้ต้นไม้นะคะเขียวชอุ่มพุ่มไสวแล้วก็ บรรยากาศชาวพี่น้องพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาทั้งหมดนะคะ ก็มาแสดงความเคารพค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
เราไปชมบรรยากาศของความสุขครั้งนี้กันดีกว่าครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ทางนี้ครับ
ผมก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมทั้งบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอได้โปรดจงดลบันดาลประทานพรให้ ท่านว่าการจังหวัดและครอบครัว ท่านหัวหน้ากลุ่มงานและครอบครัว ท่านว่าการอำเภอและครอบครัว รวมทั้งน้องๆทุกท่านทุกคนทั้งที่อยู่ที่นี่และไม่ได้มาณที่นี้ ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในการครองชีวิตอยู่ และมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ จะนึกสิ่งประสงค์จำนงหมาย ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ในสิ่งที่ชอบที่ควร และขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนตลอดปีและตลอดไปครับ
หัวผมนั้นนะฮะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย นะครับ จงประสบแต่ความโชคดีนะฮะแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา แล้วก็พรใดที่ท่านให้มากับผมนั้นก็ขอให้ สนองกลับไป อย่างท่านนะครับ แล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ จงบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุขสมหวังในชีวิตทั้งราชการและส่วนตัวตลอดไปครับ
เจยติถีวันปีใหม่เมืองการกรุงรุ่งเรือง
ครับน้องๆชาวพัฒนาชุมชน ที่รักทุกคน ผมมีความตื้นตันที่น้องๆได้มาให้เกียรติ โดยการมารดน้ำดำหัว ซึ่งเป็นประเพณีที่น่าจะนำเป็นแบบอย่างแก่อนุชนคนรุ่นหลัง อยากจะฝากน้องๆที่รักทุกคนว่าในการทำงานพัฒนาชุมชนนั้น เราถือว่าชาวบ้านคือหัวใจสำคัญของงานพัฒนาชุมชน แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นขอให้ชาวพชเรารักสมัครสมานกลมเกลียวกัน ถ้าเราไม่รักเราแล้วก็ไม่มีใครจะรักเราอีกแล้ว ฉะนั้นการที่เราจะเป็นแบบอย่างแก่พี่น้องชาวบ้านเราต้องแสดงถึงความผูกพัน รักมั่นเสมอต้นเสมอปลายมีความจริงใจต่อกันและกันก็ขอให้ น้องๆจงมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตกับงานพัฒนาชุมชนเราตลอดไป
เนื่องในที่ทาง พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้มา รดน้ำดำหัว ผมและก็หัวหน้าสมหมาย ซึ่ง ในอดีตก็เคยเป็นพัฒนาการจังหวัดที่พะเยามาทั้งสองคนนะครับ ก็อยากจะ อวยพรให้ทั้งน้อง ทั้งหลายที่อยู่ในพช.ของจังหวัดพะเยาเรา จงประสบแต่ ผลสำเร็จในชีวิต และการงานนะครับ และก็ขอให้ท่านจงตั้งใจทำงานกับประชาชน ซึ่งงานของพระนามชนเรา ก็คือ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ที่เราจะต้องทำงานร่วมกับ ประชาชนทั้ง ในหมู่บ้านตำบล ทั้งอำเภอทั้งจังหวัด เราจะต้องช่วยกันพัฒนา ให้ประชาชนที่ อยู่ใน สิ่งที่เราต้องทำงานร่วมนั้น ให้ท่านได้ อยู่แบบอยู่ดีมีสุข นะครับ แล้วก็ให้พี่น้องพช.ของเราทุกคน ก็อยู่ดีมีสุขด้วยเช่นกันครับ
ก็นับเลยว่านะครับทั้งสองท่านนะครับทั้งท่านสมหมายสุภิธรรมท่านสมศักดิ์สุทธิสารนะครับอดีตพัฒนาการจังหวัดพะเยาของเราได้ให้คำแนะนำกับพวกเรา
ค่ะ
เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ พวกเราชาวพัฒนาชุมชนของจังหวัดพะเยา ได้มีต้นแบบที่ดีและเราพร้อมที่จะ น้อมนำ
น้อมนำในเรื่องของ คำแนะนำในการทำงานนะคะของพนักงานจังหวัดทั้งสองท่านเพื่อมาปรับใช้ใน งาน พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้าสมหมายสุภิธรรมและก็ท่านสมศักดิ์สุทธิสารเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้เอื้อเฟื้อมีความเมตตากรุณาต่อพวกเราลูกหลานชาวพัฒนาชุมชนวันนี้ผมและน้องนุ้ยขอจากลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ